ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ เอฟ ซี สู้ทุกคน นะครับอุปสรรค <laughs> ติด ติดลม ขั้นเดียวบ่ขึ้นนะครับคลิปล้อขั้นเดียวบ่ขึ้นต้องใช้รถอันนี้ใช้ลากน้ำยังดีขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ เอาตึงโชว์กันตึงโชว์กันอ่าอ่าหนึ่งสองโอเคไป ไป คนกัน จิตบัว เอาบักจกไปคนกันมา วนวนอ่า อ่าคนคนลงออกยังไงกัน คนลงออกเพียงว่างกันที่บัว เท้าเท้า วนคนเอาไปคนลง เขียวเขียว เคเค ลงมากคนเอาเอาเอาใบมันไปห้องกัน ดับเครื่องไว้ดับเครื่องไว้ เนี่ยตัวนี้มันต่ำดินเนี่ยมันบ่ขึ้นเนี่ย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 กวนลงกวนกวนลงเราเอาเฟี้ยงห้องพวกเนี่ยแกมันเป็นนาผา ทั้งสองข้างละ ไปก็ทั้งหมดนั้น
พอมันมาข้าพักอยู่อยู่แหม่ ไว้เนี่ย ไปไป
บ่มันติดพักเนี่ย
ว่ามันพักกันตั้งตั้งคนพัก
เออทั้งนี้ก็ออกเอาออกให้มันเป็นเส้าเป็นพักมาตัว สิบล้อคันหนึ่งครับอันนี้ อันนี้ก็หกสูบไปด้วยครับนี่ ร้อยสิบแรงเลยอันนี้ก็ยังบ่ทันขึ้นอยู่ <laughs> มีแมคโครใส่แมคโครหมดแล้วครับลากยังไม่ขึ้น
สิบล้อหมดที่ซ่าได้กันสิบล้อซุ่มนี่นะนี่ยังนี่
น้ำหนักมันมาอยู่ช่วงที่แรงดึงขึ้นดึงบ่ได้
ไปซื้อสร้างอันพ่อเสานมมาจากตัว เลี้ยงเลี้ยงไปปล่อยเว้นกิน
ซื้อสร้างซื้อไปโค้งสิบ่ดีกว่าติ ฮะ
ดึงกันรับไว้ด้วยแล้วนะ
สร้างไปเจอมันแล้วมัน
มันมันเป็นหลุมไป
สร้างนี่ใช้งานอะไรอย่างเนี่ยรถย่ำปล่อยรวมๆหมดรวมบ่ได้เพิ่นล่ะลาดตัวนี้ก็ได้
เออนี่เพียงดึงออก กาว่ามันตกหลุมนี่มันทิกขึ้นมานะ กดล้อหนามันทิกหลุมเลย
หกเจ็ดแสนนั่นแม่สร้างเนี่ยมันแพงมันพวก
เนี่ยกวดออกให้มันกาว่ามันติ่งมากกับตกหลุมบับมันก็กวดตื้มรถนะ
มันบ่ควรได้รอนะ
บ่มันก็จิกลงไปมันหลุด กระตุกมาตัวเนาะ
รอนะมันมันมันปั่นอยู่ติ
บ่ให้มันกระตุกร้อนมันก็ลงหลุมบับมันก็ดีดล้อหลังขึ้นมานำแดงนะ
เออ
เดี๋ยวมันลงหลุมมันหนามันก็ต่ำลงอีกมันก็ดีดล้อหลังขึ้นเนาะ
มันน่าจะเฮ็ดให้เป็น ขับเคลื่อนไปทั้งหมดเลยเนาะสี่ล้อไปเลย
บ่สร้างมาสู้คนสิรอเนาะ
ฮะ
บ่สร้าง ซุ่มสองพ่อวัง
โฟวินวะ เอาซุ่มโฟวินมานี่
บ่ผิดวังเนี่ย
เออ
มันถ้ามีรถแค่นี่เอาแม่นล้อแท็กคนแล้วมันตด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 
มันขึ้น
ลงไปเลย
ขึ้นจากลุกปุ๊บลุกขึ้นปั๊บ
เห็นบุ้ยรอจดแก่ซื้อ ถ้ามีรถแก่นี่
ยกล้อไปก็ได้ตัวบัดนี้
อะไรเสียได้ลงลงได้ด้วย ทำไม่โค้งดิ นอนขึ้นหนึ่งเหรียญบ่ มื้อนี้ใหญ่นอนออกไหมมื้อนี้ครับ
เอา เดี๋ยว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  อ่าบ่หมุนอ่ะเคบ่หมุนอันนี้บ่ได้บ่ เคบ่ต้องหมุนอันนี้ อ่ะถึงไว้ให้เขียวอย่าเฝ้าอัน เอาของมันเนี่ยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา เอาไปไปไป เอารถมาเอิมแต่รถมาใส่ไปคันหนึ่ง รถไถมันเบา ลากเอาไว้เอาเลย คันนี้สิไปใส่อ้อยลำ ไปเอินมากกันครับนี่ มาดึงใส่กันเนาะ อันนี้สองร้อยยี่สิบ อันนั้น สามร้อยเจ็ดสิบกว่า สี่ร้อยกว่า อ่ะ ลองดูกัน อ่ะถูกมาเลยครับโอ้ยลืมทายว่างั้น
แรกว่าเขารอกันก็เนาะ
รอบมันจ้า
ถ้าต้องกันมันจะขาดที่ไหน
อ่า
เออก็น้ำกันนั่นละน้ำกันนั่นละ
เออ
เออมาเกี่ยวกับมาเกี่ยวกันละ
ไปมาเนี่ยเขาทาแล้วมาเนี่ยไปเลยทันแล้ว ฮะ เออเดี๋ยวมือแรงเอาไป ไปมือแรงเอา ตาดึง ตาดึงนี่เหลือขวดแรงเอาแล้ว
เอา เฮ้ยเฮ้ย ม้วนดองม้วนโซ่เขาไปขึ้นรถคันนี้เลย
เอาว่าเลยเขาได้แล้ว
เฉียวเฉียว เอาว่าน้ำอ่อนมาหน่อยนะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
โอ้ห้างคุณผมไปหน่อยไหม ห้องห้างขึ้นไปก็เลย
อ่ะ ได้ละ มันมาติดบางนี้ว่าหัน
เออมาตีดักกันนี่
มาติดอักอยู่นี่ว่าหันขันรถบ่แห้งบ่ขึ้นได้ไหม
บ่เกินเว้ยเราไปแห้งบ่เกินแล้วเนาะ รอรอบของหัวมันรอบอ่า ไป ตัวมันจอดหมุนแนวมันเลยข้ามไป
ครับนี่ก็ รถมือเศร้านี่ก็รถลม ก็เลยบ่ได้ตัด บ่ได้หลายปานใด ก็เลยเอา ก็เลยตัดชดเชยครับ ยำขึ้นเลย แล้วก็ส่วน รวมแรง อ่าอันนี้ใส่ลูก รถกระเซ้าแลนมาใส่ลูกครับ ลูกพ่วง